สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
ตานี่แหละ พาราไดจะลุกเป็นไฟแล้ว
พาราไดซ์หรือหัว
หัวเราเนี่ยแหละถุย บ้านบวกนะ
อืม
หัวจะร้อนแล้ว
ยู เอ็ม พี ปืนมันดีขนาดนั้นเลยวะ
จะเคบ เดี๋ยวค่อยเอาละแป๊บนึง
เออ กูรู้แล้วทำไมกูตายเพราะ ยู เอ็ม พี ปืนแม่งแรง
damage แรงมาก
เอาไอ้บอลลี่
เกือบหล่นเลยเฮีย
หมด หมดป่ะ
ไป
ฝั่งนี้มา
เฮ้ย
เอ้ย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 แต่ทำไมตอนที่เรายิงมันดูแป๊ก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 ไงวะ
ไม่รู้อ่ะ มันยิงดีนะเว้ย
ดูเหมือนไม่แรงเลยนะ
เมื่อกี้กูยิงแม็กเดียวป่าสองตัว
ดูเหมือนไม่แรง ดูเหมือนไม่แรงเลยเฮีย
ตอนนี้มีคานะ
ไหน
I got supplies.
เดี๋ยวฝากเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะ
ได้เลย
ยิง flare gun
ตัดไป ได้เก่งมากกล้ามากและขอบใจ
งั้นเราก็โปร คิว เอ็ม พี ไปซะ
เออ
นี่ไง
ง่าย
ดีนะเว้ย กูรู้สึกว่ามันยิงดีนะเว้ย มีอะไรบ้างครับในนี้ เอ ดับเบิลยู หรือเปล่า โอ้ สวยงาม บันเทิงประเทศไทย
ไม่เก็บ เอ อาร์ แล้วเพื่อมึงเจอกอซ่า
ไม่ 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 ไม่เพื่อน กูว่าไม่น่าเจอแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช้ เอ็ม เจ็ด ดีป่ะตอนนี้ ไอ เอ็ม โฟร์ ป่ะ ลูกกระสุนนี่สองร้อยนัด
มีท้ายปะล่ะเอา ไม้กู
Watch out!
ไม่มีอะไรเลย
อะท้าย
ไม่มีอะไรเลย เพียวๆ แล้วเมื่อกี้กูทิ้งลูก เอ เค ไว้ไหนหมดวะ ใครเก็บลูก เอ เค ไปวะ
นี่อยู่นี่ มานี่มานี่เก็บมาหมดแล้วแต่ตอนนั้นนะ
กอสไอเอ็ม เอ็ม เจ็ด พี่ก็มี skin น้องชายเห็นไหมสีชมพูนะหวานแหวว
ตรงนี้ บี เอฟ โฟร์ ด้วยเด้อ
ขอลูกกระสุนหน่อย อันอัน
กระสุนเจ็ดใช่ปะ
yes
มาดิ
ครับ
ก็ได้ฉันแบกของ
ไอบอลมีสโคปไกลใช้ป่ะมึงอะ
ตีสี่
เอาสามเหรอ
ไม่เอา
เฮ้ยเพื่อนยิงใครอะเพื่อนเจอคนเหรอ เพื่อนเราเจอเพื่อนเราเจอ
คนนั้นอ่ะเดี๋ยวชื่อ
นี่
คนอะ
ปะปะ อ๋อดูละ
ตรงไหน
อยู่ตรงอยู่ตรงศพเพื่อนเลย
ขวาก็มีบอล
ยังไง
ยังมันยิงกันอยู่สองตี้อะ น็อกเฮ้ย
แจมได้
สวย เฮ้ย
ในบ้าน
เราวงขวา นี้
Watch out!
บ้านหลังนี้มีคน
Marked a location.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านหมากูมีคน กูล็อกในบ้านให้อยู่
จานดูฝั่งนู้นให้ผมหน่อย นะ
Watch out!
เดี๋ยวเลย วันนี้มีสองตัวนะ
มันอยู่หน้าต่างไหนวะ
แล้ว หน้าต่างแรกเลยตรงเนี้ย
Marked a location.
มันยืนอยู่ใส่ชุดนีโม่อะ เฮ้ยมันเจ็บมากเลยนะทิวมึงเข้าไปได้นะเนี่ย
เออน็อก
เออ
ฝั่งโน้นอีกนะนอก วง
Marked a location.
น็อก
นอกวงมีอีกใช่ปะ
ใช่ใช่
น็อกวงตรงตรงเนี้ยกูยิงน็อกไปละต้องต้องรอบ
Watch out!
หลังเห็นอะทิวดูไว้หน่อย
แป๊บแป๊บ หินก้อนไหนไว้บอลก้อนนี้เลยเหรอ
Watch out!
อ่ะเออนั่นแหละ
นี่คืออะไรตาย
ซ้ำ
เออซ้ำแล้วก็รีบถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
นั่นไง
หลบได้ป่ะหลบได้ป่ะ
หลบได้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 
ก้อนไหนยิงมึงมาวะนะ
ฝั่งนู้นน่ะ ตรงหินอ่ะ
อืมอืม
เห็นปะ
ไม่เห็นหินเต็มเลยเพื่อนกูไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ตรงทางหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งศูนย์อ่ะ เห็นตรงสามหนึ่งศูนย์อ่ะเห็นปะ
เห็นละ ก้อนนี้ปะ
Watch out!
เออ
เฮ้ยมันมีปาระเบิดใส่กันเองอะนะ มีสองตัว
ที่กูต้องหิวขนาดไหนที่กูต้องมายิงมันนอกวงเนี่ยกูไม่เข้าใจ
นี่ตรงนี้
Watch out!
ตัวละยาไม่มี
มาที่ผมวิ่งมาที่ผม
เนี่ยมาที่ผมก็ได้เนี่ยจาน
โอเคโอเคพัน พันหนึ่งนะเดี๋ยวขอพันยากัน
ปึ๊บกูวิ่งไป จานมาเนี่ย
ก่อนนะล็อกไป
วิ่งมาได้ปะ
พันยากัน
จะปาจะปูสโมกให้
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ข้างหลังแล้วยิงนะเว้ย
มันล็อกไว้ข้างหน้า
พอพอกูพอพอกูหันหน้าให้ไม่ไม่ออกมาวัด
อ่ะปูสโมกให้
โอเคโอเค
กูไม่เข้าใจ
ตามสโมกมาเลยจาน
โอเคขอบคุณมาก
วิ่งทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นี่จาน
โอ้ยวันนี้ระวังมันยิงขานะ
อ่ะอย่า
แต่กิ้ว
โอเค ไปวิ่งเข้าวงก่อน ไปเล่นข้างในวงดีกว่าไหม
เออเข้าวงครับ
เฮีย ยู เอ็ม พี ว่ะ
ยาไม่มีละ เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาข้างในวง
เฮ้ย หินก้อนนี้ละ
Watch out!
ไปเล่นข้างในวงดีกว่ากู
บนเขาต้องมีอะไร
เฮ้ย
กูว่าแล้วหลังมา
เป็นไง
ข้างหลังมา
ของนั้นย้อนกลับมา
ตรงไหนวะบอล
นี่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
วิ่งน็อกไปตัวหนึ่ง
นี่มันชุด สโมชุบเพื่อนตรงเนี้ย
Watch out!
น็อก
เออ
หมด
อ๋อ
อืม นั่นไงสัตว์ว่าแล้ว
อืม เต็มแล้ว
ใครมันยิงกูวะ
นี่ตรงนี้เลยเนี่ย
Marked a location.
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยู่ไหน
ไม่รู้มันนอนอยู่แถวเนี้ย
เหี้ย
เนี่ยตัวนี้เลย
โอ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย
Marked a location.
อุ้ย โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
โอ้โหชุดพราง
ตัวที่สองเหรอ
เก็บไปแล้วครับบ๊ายบายนะ
ได้สองเออ
ที่สองเฉย
โอ้โห เย็ดเข้ งู โอ้โหดูโอ้โหนี่คือวิธีแห่งงู ค่อยๆคลานอย่างช้าๆครับผม
อืม
และเหยื่อแรกก็เป็นกู ยังไม่ยิงด้วยยิงปาก อ่าแล้วกูก็ตาย สุดยอดเลยเลย โอ้โหโอ้โหคานจนหำถลอก โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุกรู